ก่อนทานอาหารมื้อแรกของวันโดยเฉพาะมื้อหนักๆที่มีทั้งของมันเอยของทอดเอยของหวานเอยแบบนี้นะคะ อยากมีหุ่นสวยเราก็ไม่ลืมที่จะทานตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือตัว Honey Q นี้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพชรมีปัญหาลงพุงหนักมากๆ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบกินชาบูหมูกระทะจนมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยตัวหนาตัวบวมตัวตันแขนขาใหญ่ก็ได้ตัว Honey Q นี่แหละค่ะที่มาช่วย ตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ดื้อยาลดยากทานตัวไหนมาก็ไม่ลงสักที หรือสำหรับคนที่ลดน้ำหนักน้ำหนักลงไปเยอะๆแล้วนะคะ อยากจะลดอีกแค่ หนึ่งถึงสอง โลเนี่ยก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะละลายไปหมดแล้วนะคะ ละลายไวมาก เราก็จะทานคู่กันนะคะ Honey Q สองแคปซูลค่ะ แล้วก็องุ่นไซมัสกัสชนิดเม็ดฟูหนึ่งเม็ด อร่อยมากทุกคน